ค่ารถโดยสารหน่อยค่าไปเท่านี้ไปส่ง
แท นสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนบ่ายเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศร้อนเนาะก็ครึ้มอยู่แต่ว่าฝนบ่ตกเด้มันก็ร้อนอบอ้าวแดด ปกติทั่วไปเนาะก็เลยสิมานำหาอีแม่เฒ่าหลายมื้อแล้วเนาะพอดีว่ามีเอื้อยเราฝากเงินมาให้ตั้งแต่ช่วงสวรรค์ขึ้นสวรรค์ผู้บ่จัก แต่ว่าอีแม่เฒ่าเราก็มาแต่บ้านห้วยม่วงเนาะแล้วก็มื้อนี้เราก็อยู่เรือนอยู่ซานนี่แหละ ตามเอาเงินมาให้มานั่งหลินพร้อม อันนี้เป็นบ่อนนั่งหลินบ่อนอยู่เย็นเนาะ
สบายดี
มีแต่คนถามหาคุณหนูแจ่ม
สบายดี
อืม
คุณหนูแจ่ม
นางไม่ไปตายไหนหรอก นางก็อยู่นี่แหละ อืม เมื่อไหร่นางจะกลับ จะกลับวันไหน
มือลือ
เมื่อลือ
มือลือคือมือหยัง
อื้อหือ
มือ
มือฮือ
อังกฤษ
อืม
เพิ่นสิเมื่อวันอาทิตย์
ทำไมต้องเป็นมือฮืออืม
ถึงไปได้จะมาอีกว่าไหมถามอีกดูถึงไปได้จะ
เพราะว่า
เดี๋ยวคืนนี้จะไปนอนไหน
มาอีก
นอนอยู่เรือน เออนอนอยู่เรือนไอเส
เอาเห็นเก็บเสื้อผ้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือว่าจะนอนที่บ้านสวน
ไม่ใช่
อืม
ฉันจะนอนอยู่
บ้านสวนนะ
เรือนน้ำ
อืม
บ้าน
อันแนะนำตัวหน่อยสิ
เป็น
ชื่อ ชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริง แล้วก็เรียนอยู่โรงเรียนไหนปอไหนชั้นไหน เออ อายุเท่าไหร่
เออค่ะ อันนี้คนถามมาเยอะเลยเนาะ
เออแนะนำ เวลาเอ่อออกสื่อแล้วก็ต้อง แนะนำตัว ชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริง อายุเข้าโรงเรียน
อยู่ห้องใดวะ
โรงเรียนไหนชั้นไหน
อ่าเริ่มค่ะ
อยู่ใช้แบบ
อ่ะเริ่ม
สบายดี น้องชื่อ อันชื่อเล่นชื่อว่าแจ่ม ชื่อจริงชื่อว่าน้ำผล หรือว่าเอิ้นชื่อเขียวหรือส้มสีหรือ หรือส้มปองก็ได้
ปาดเวียนหาย
หา ซื้อ
สื่อหกสื่อ
ซื้อเล่นน่ะอิหยังแน่นะ
ทั้งสมศรีสมปอง
สมปองสมสีสมปอง
และน้องแจ่ม
ป๊อดสมศรีสมปอง
อืม
อายุสิบสองปี เกิดปีสองพัน
อ๋อ
เกิดปีสองพันสิบสิบสี่เดือนเก้าเรียนอยู่เรียนอยู่โรงเรียนฟ้อนมีไลอยู่ปากช่อง สั้น สั้น
สั้นสอง
สั้นสอง
อยู่สั้นหนึ่งหรือสั้นสอง
สั้นสองมันอยู่สั้นบน
เอา
ถึกเฉย
อืม
เอาสั้นบนเขาไม่ว่าสั้น
เอาเขาเอิดปอไหน
ปฐม
เอา
บ่
อยู่ห้องใดบ่
ถึกแล้วมันอยู่ชั้นสองว่าซั่น
อยู่ปอใด
ปห้ามหนึ่งปีนี้
เออ
อ๋อ
มหนึ่งปีนี้
อ่าปีที่แล้วอยู่ปห้าปีนี้อยู่มหนึ่งอืมอยู่ปีนี้อยู่มหนึ่งนะพี่น้องบ่แม่นอยู่ชั้นสอง
อืม
ชั้นบนบ่
แต่โรงเรียนเขาเจ้าน่ะมันเป็นสองชั้นเด้
แต่ว่านางนี่อ่า เป็นลูกลูกสาวเฒ่าแก่โรงสี เรียนโรงเรียนเอกชนเนาะสิบ่ได้โรงเรียนรัฐบาลเหมือนน้องทำเออ เขาเรียกเรียนโรงเรียนเอกชนน่ะสิเสียค่า ค่าเรียนหรือว่าค่าเทอมน่ะ เป็นรายเดือนเนาะอันนั้นเขาสิบ่เก็บเป็นเทอมเขาเก็บเป็นรายเดือน เดือนละจักแสนนะ
เดือนละสามหรือสี่แสนสามแสน
สามแสนสามแสนกว่า
เพราะ
เดือนละสามแสน
คันเด็กน้อยน่ะสี่แสนเพราะว่าเด็กน้อยเขาเลี้ยงเขาผู้ใหญ่เขาบ่ได้เลี้ยงเขา
เออผู้ใหญ่เดี๋ยวบ่ได้เรียกมันไปหาซื้อกินเอง
อืมหรือซื้อเขามาแต่เรือนก็ได้
อืม
อ๋อเจ้าน่ะถือเข้าไป
อืม แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆอะ แบบว่าประถมบ่แม่นอนุบาลปหนึ่งปสองปสามจังซี่บ่
อืม
อันนั้นโรงเรียนเขามีเลี้ยงข้าวแล้วก็มีนอนพักกลางวันเนาะคือตอนเย็นตอนเช้าพ่อแม่ไปส่งตอนเย็นก็พ่อแม่ไปรับประมาณนั้นเนาะแต่เขาสิพักอยู่หันถ้าอันสำหรับเด็กโตแล้วก็สิถือข้าวไปกินเองหรือว่าไปซื้อกินเอง
ถ้า
ป้าเฮ็ดสิไปนะ
อยู่ตามร้าน นั่นเอง แต่สิทางโรงเรียนจะบ่มีข้าวให้กิน
อือฮึเจ้าถือเข้าไปบ่
ในบ้านเจ้าไปเข้าอยู่หันจักคน
อยู่นั่นนะ
สาม
ประมาณ
คนในเฮือน
บ่คนในเฮือนนั่น
คนในเรือนน่ะสี่คน
สี่คน
บักบักแม่กวนไปเรียนอยู่โรงเรียนเอง
เนี่ยอันนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนเอกชนเนี่ยรัฐบาล
บ่ได้เข้า
แม่
สรุปแล้วน้องลาวเนี่ย ไปอยู่
บักโมก
สามคนเหรอวะ
บักโมกบักจัน
สีทั้งหมดนี่
อันอันลูกอันนี้ก็เข้าบ่
อืมเขานำ
อืมลูกอีชุกหันนี้
บ่อันอันนั้นอันนั้นเอาเนา
เนา เขา
สถินะ
บ่
แม่นบ่
เข้าบ่
เขา
ลูกเลยมันก็พระ
อยู่อนุบาล
ก็ไปพระที่จะ
อืม บักหมุกบักสั้นนะอยู่ปหนึ่งอันบักนิดนะอยู่อนุบาลเฮาอยู่ปห้า
จะเป็น
อืม
อยู่มหนึ่งปีนี้
สรุปแล้วก็อันในครอบครัวเพิ่นน่ะ เขาโรงเรียนเอกชนสี่คน
สี่คน
แต่ว่าผู้ใหญ่น่ะ โรงเรียนรัฐบาลเขาอยู่ในอันนี้
เอาเขียน
น้องๆเขียนเนาะสาเหตุที่เรียนโรงเรียนเอกชนน่ะพี่น้องหนึ่งเขาสิมีแบบการเรียนการสอนน่ะแบบตามระบบเนาะเพราะฉะนั้นก็สิเรียนเก่งแน่เนาะอ่านออกเขียนได้ถ้าโรงเรียนรัฐบาล จะเรียนสอนตามมีตามเกิด เขาบ่ได้สอนตามระบบ อันนี้เรื่องจริง ได้บ่ได้เขาก็ไล่ขึ้นอย่างเดียว <laughs> บ่เห็นปฏิสิมอเขาใช่น่ะ เขาอยู่มหนึ่งนะอ่านบ่ได้เลยอ่านบ่เป็นเขียนบ่ได้เขาบ่ได้ใส่ใจกับระบบการเรียน อันนี้ก็บ่อยากพาดพิงนะพี่น้องแต่ก็เกินๆให้ฟังหน่อยหนึงหลายคนก็สิบ่เข้าใจว่าทำไมเรียนอันป
อืม
.5 หรือเรียนม .1 ม .2 ทำไมอ่านหนังสือไม่ออกเขียน บ่เป็นจั่งซี้น่ะก็อย่างนี้แหละเหตุผลเนาะถ้าว่าโรงเรียนเอกชนน่ะเขาสิสอนแบบในระบบมันเลย ถ้าผู้ใดได้ก็คือผ่าน ถ้าไผบ่ได้ก็เรียนอยู่ชั้นเดียวห้องเก่าอะเนาะเจ้าอ่านเป็นเขียนได้แล้ววะ
ได้
ได้ คือน้องทำน่ะ ปีนี้น่ะขึ้นปห้า
อ่านบ่ได้
ยังอ่านบ่ได้ ยังสระอะสระอาแบบยังอ่านเป็นคำ
โฟ
ยังพ้อง
เป็นประโยคบ่ได้
ไปบ่ไปเรียนอยู่ปากช่องข้อยเรียนอยู่ปากช่องบัดนี้
ถ้าเปรียบเทียบก็ซ้ำกับอ่ากับปหนึ่งหรืออนุบาล
บ่มีแล้ว
อืม
เนาะ
ไปเรียนนำ
นั่นแหละความปึกกะ
อยู่โรงเรียนไอ้แจมเด้อ
สิว่าสิขึ้นกับนักเรียนกะส่วนหนึ่งเนาะ
เสียให้เดือนละสามแสน
อืม
หลักๆก็ขึ้นกับคนสอนมากกว่าอันนี้เรื่องจริงท่าน
มันจะเป็นจริง
เว้า
ผู้ชม
เว้าหลายบ่ได้พอๆ
ก็ได้บ่ได้
อย่าปากดัง
เออ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาเอารถมารับเอาไป
เดี๋ยว
อืม
อีแม่เฒ่านี้ค่ะ อันนี้เงินมีเอื้อยเลาฝากเงินมาให้เจ้าสองแสนค่ะ
อืม
สองแสน
ขอบคุณเด้อสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
คุณยายจะเอาไปฝังไว้ที่ไหน
ไปนอนพุ่นแล้ววันอาทิตย์นี้นะครับ
ที่จะไปโม่แต่ละสิ่ง
ให้แล้วเด้อเอื้อย
ไปโมไปโมไปชาน
คุณยายนั่น
เอื้อยเลาฝากมาแต่หลาย
ที่
เพราะว่าคุณ
ทิศแล้ว
จะไปโม่ประชานนั่นแหล้วบ่ได้ชื่ออิหยังจะเชื่อดอก
ยายก็ เอาเงินให้คุณยายก็บ่ได้เอาไปใส่ดอก เอาไปตะวัดตะวา
ไปวัด
อืม
วันชินนะเขาวัด
ทำบุญนั่นทำบุญนี่สร้าง
อืม ชื่อน้ำ
ก่อหอศาลา
อืม
อืม
ฝากไว้ในพระพุทธศาสุนาเป็นบุญเป็นกุศลนำกันเด้อสาธุ
สาธ เนาะ โดยสาธุ
แม่เอามาผากให้เฮาหน่อยแม่ มาผากเฮาไว้แน่ข้ามาเขียบเฮามาเมื่อเช้าจะยังบ้านใจายได้แสนหนึ่งเอามา
คุณหนูสิกลับมื้อใด คุณหนูแจ่มนี่หึ
จะกลับวันไหนเปิดเทอมหรือยัง
ยังไม่เปิด แต่ซื้อแต่จริงๆน่ะค่ะ ถ้าใครอยากพักก็พัก ถ้าใครไม่อยากพักก็ไม่พัก
อืม
จะพักได้ไงเราไม่ได้มีเนื้อ อืม เอาเข้าใจไหม ถ้าเรามีเนื้อแล้วก็จะพัก
เออปกตินะเฮาเข้าบ่ตีก็ได้
ปกติเขาเรียนตลอด
บอโรงเรียนเอกชนเนี่ยเขาสอนตลอดเนาะเขาบ่ได้มีการแบบว่า เออ ต้องเปิดเทอมจากเดือนปิดเทอมเพราะส่วนใหญ่เขาสอนตลอดทั้งปี
ก็ดีคือกันเดะเราอะ
อืม
เฮา
เนาะ
เพราะมันเป็นการจ้างเรียนเด้อีพวกนี้นะ
ก็อยากพักก็พักเออพักก็พักได้
แม่น
เอารายเดือนเนาะ
สมมุติว่ายังบ่พร้อมนี่ก็เออเดือนหน้ายังไปได้
อือ
ปกติก็อยู่ลาวเนาะเขาเจ้าก็สิพักช่วงฤดูทำนาสามเดือนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มเปิดเทอมกันแล้ว อืม
วันที่หนึ่งเดือนเก้าคือมื้อเขาเจ้าเปิดเทอมเด็กเด็กไปโรงเรียนเนาะ
เปิดเทอมน้องทำน่ะก็ไปมื้อนี้ก็ไป ไปสามมื้อแล้วเนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้ปกติ
ห้องก็ได้เข้ามานี่แหละ
ยังบ่ทันปกติดอก
ยังมันปกติ
ปลา
อืม
วันที่หนึ่ง
กะสั่น
แค่แค่ไป
พุ่นแหละ
สวิง
แบบนั้น
หาสวิง
เนาะ แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้ไปเนาะ
เลาเฮ็ดเป็นเดะ
พ่อไปหาแถวนี้บ่เห็นมาอยู่เรือนไอ้แสง
ก็เพิ่นสิไปวัน เพิ่นสิไปวันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดบ่สามสิบเนาะ
มื้อนี้สามสิบ
สิสิสิกลับบ้านพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ที่สามสิบเอ็ดจะเอาไปส่งบ้าน เออวันที่หนึ่งก็จะไปเรียน
เจ้าสิให้ไผเมือส่ง
แล้วสิกลับวันอาทิตย์มื้อวันเสาร์มื้อฮื้อแล้วสิกลับ
หนังสือ
สิเมือมื้อฮื้ออีก
เออ มันตรงกับวันที่
เพอมันถึงเสาร์อาทิตย์ทันเดเธอก็ยื่นไปอีกมื้อหนึง
เออ
เออ
อืม
ย้านแต่มันร้อน
โทรบอกไม่นาย
ทำไม
ย้านแต่
แล้ว
เธอไปอยู่เป็นเดือนเลยล่ะฮะ
ได้เมือ อยู่ติซะจักเดือนหนึ่ง
เออตอนแรกมาวันนั้นบอกว่ายังไง
เพิ่นว่าแนวใด
วันนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะไปอยู่สามวัน ตอนนี้สี่วันแล้วจะอยู่อีกห้าวัน
อือ
พอห้าวันจะต่อถึงวันอาทิตย์อีก เออ
โทรมา
โอ้โฮ
อืม
ไม่นายเลยเด้มื้อนี้
โอ
ว่าวันอาทิตย์น่ะแต่สิกลับ
้
อืม
ที่จริงก็เคยเข้ามาแล้วแล้วก็อันปตาบ่มีบ่อันปตาเขาเรียกนะ อันไม่มีเวลาไปส่งแล้วก็เลยออกไปออกไปแล้วก็มาเข้าอีก
อ๋อแต่ว่าช่วงยามฝนนะเขาเข้าอยู่
เจ้า เขา
เขาพอตะอยู่
เออ แสดงว่าแสดงว่าเขาบ่ได้พัก
บ่ได้ไป
เขาก็สิมา
พอตะ
เซาไป
พอตาบ่
แต่ว่า
หว่างพอ
สำบายเด้แต่ก็พอตาไปส่งพอตาบ่สำบาย
ปกตินะ คุณตาเพิ่นไปส่งโรงเรียนตอนเช้าไปส่งตอนเย็นไปรับเพราะว่ามีหลานอยู่หาคนเนาะแต่ว่าพอดีพ่อตานะมาป่วยหนักเนาะที่ไปงานศพกันนะมาป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตเนาะแล้วเพิ่นก็บ่ได้เข้าโรงเรียนเลย แล้วก็รอนี่ล่ะ
สิเริ่มไหม้แล้วบัด
อืม
แล้วก็ไปเดือนใหม่เลย
แสดงว่า แสดงว่าหน้าฝนนี่เขาเขาอะ
เขาเข้า
แสดงว่าเขา
เขาตลอด
ตลอด
บ่ได้หยุด
เขาบ่ได้หยุดเลย
เออ แสดงว่าบ่ได้หยุดเขาตลอด
มันก็ดีเดะเนาะ มันเฮ็ดให้เด็กเด็กได้หนังสือนำ
บ่มีคำว่าพักเพอมันเอกชนเด้มันอิสระแบบว่า เนาะ
อือ เขาสิพักแต่เสาร์อาทิตย์เดะปกติเท่านั้น
แต่ว่าบ่มีก็คันแม่นว่ามันใกล้หรือว่ามีคนไปรับไปส่งบ่มีก็สิเอาน้องทำไปเรียนอยู่เนาะเรียนเอกชนแต่ว่า อันนี้พูนมันอยู่ในเมืองพูนไกลกับไกลยากไปรับไปส่งอีก ตอนเช้าไปส่งยามมื้อแลงไปรับจังซี่นะ
หนทาง
มันไกล
มันไกลเนาะเพราะว่าการที่เอาลูกหลานไปเรียนโรงเรียนเอกชนก็หลักๆก็คืออยากให้อ่านเป็นเขียนได้นั่นแหละเนาะอยากให้เป็นหนังสือ แต่ว่าเรียนอยู่โรงเรียนรัฐก็
อืมคันบ่เข้าใจแน่ก็บ่เป็น
หนัก อืม หนักคันคนที่แบบบ่เรียนเก่งเรียน
คัน เออคันเราบ่
บ่สามารถอ่านได้
คันแบบว่านักเรียนบ่ใส่ใจแหน่ก็คือ
เพราะว่าระบบ
แล้วแต่
การเรียนการสอนมันอ่าสิบ่คือรุ่นเบ้าหมีเนาะรุ่นเบ้าหมีรุ่นสมัยแต่กี้นะแบบว่า ถ้าผู้ใดบ่ได้คือแบบลงโทษนั่นเองมันต้องอ่านเป็นเขียนได้ตั้งแต่ปหนึ่งคันคันบ่ได้ก็คือบ่ได้ขึ้นปสองบ่ได้ขึ้นปสามบ่ได้ขึ้นปสี่ปห้าซุมื้อนี่ระบบมันก็บ่ฮู้ว่ามันใช้ระบบใดเนาะได้บ่ได้เขาเจ้าก็ให้ไล่ขึ้นอย่างเดียว ปีนี้อยู่ปสองปีหน้าปสามปีต่อไปปสี่ปห้ามหนึ่งมสองเนาะ
ขึ้นเรื่อยๆบ่
ได้บ่ได้เขาก็ไล่ขึ้นเบิด เขาบ่มีคำว่าแบบบ่ได้แล้วคืออันอยู่ห้องเก่าบ่แม่นจังซั่นเนาะอันนั้นก็ มีปัญหาหลายอย่างก็บ่ได้โทษไผดอกเนาะ
เรียนก็บ่เข้าใจเลย คันไผบ่เข้าใจมันก็บ่ได้
ถึงเรื่องระบบการเรียนการสอนก็มีหยังซับซ้อนเยอะแยะมากมายเนาะแต่ว่าอันนั้นคือความจริงที่เป็นทุกวันนี้ สาเหตุหนึ่งที่คนที่เขาเจ้าอันนั้นแน่ก็เอาลูกหลานไปเรียนเอกชน
เรียนเอกชน
เนาะ
แต่แถวในเมืองส่วนหลายเขาจะให้ลูกไปเรียนเอกชน
แต่ว่าถามว่ามันแพงบอกก็บ่ได้แพงนะพี่น้องเดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าร้อยบาทเนาะเรียนเอกชนต่อเดือน
อือ
แต่สำหรับบ้านบ่มีก็สิว่าบ่แพงก็แพงอยู่เนาะหลักๆคือก็ยาก
สี่ร้อยห้าร้อย
ยากไปส่งไปรับไปส่งนี่ล่ะ
แม่นตรงไปสู่ไปค่ะ
บาดเนี้ยผู้ใดที่ไปรับไปส่งเจ้าเพราะว่า
พอตาบ่อยู่
พ่อตาเพิ่นเสียชีวิตแล้วใครสิไปรับไปส่ง
บ่นำ
อืม
อ๋อ
บางทีก็บ่จ่อยบางทีก็บ่แม็ก
เป็น เป็นน้าบ่าวเพิ่นเนาะพอคนในครอบครัวเขาก็แม่ก็ขับรถบ่เป็น
เลาหั้นบ่เรียนเอื้อยเสาเรางึด
พ่อก็แต่ว่าเขามีรถหลายคันอยู่พี่น้องเนาะ
บางยาไปเสา
แต่กี้นะรถเขาก็สามคันบ่ได้เดียวยังเหลือสองคัน
สามทางหุ่นไหน สามทางหุ่นไหนดิ
สามเออสามคันสี่คันแต่กี้นะมีรถฟอร์ดรถอิหยัง นิสสันนาวาร่า
รถที่ประตูนะคือว่าซื้อใหม่บอก
รถอิหยัง
อ๋อนี่จะซื้อใหม่
ออนิว
ซื้อใหม่
โตโยต้าออนิว
ตัวนั้นบ่เพิ่นสิเอาลงอันถวถวายวัดน่ะ
ถวายเด้
เอาลงเลยเด้มือน่ะ
อืม
ไปถวายให้พ่อบ่
ถวายเคนให้ยาพ่อ
อืม โอเคนะโอเคนะเฮ็ด
อ่าเขาเอิ้นนะ
เจ็ดมื้อ
กองบัง เฮ็ดกองบัง
เออ
อ๋อ
แต่โทรศัพท์มันมอบเลยเลยบ่ได้
คิดว่าเอาไปให้วัดใช้
กองบัง
เอากลับ บ่ได้เอาคืนโทรศัพท์นะเอาคืนเลยอันนั้นน่ะ
หายพอตา พอรถเป็นมันก็ซื้อมาใหม่
อืม จบค่ะ คุณหนูสิเมื่อวันอาทิตย์อายุสิบสองปีเด้อผู้ใดก็ถามมาหลาย
รอเบิ่งเด้อ
เมื่อคืนเอื้อยตอบสิบเอ็ดปี
เดี๋ยวอันฮอดมื้อวันอาทิตย์นางก็สิเปลี่ยนใจว่าเอ้ยอยู่ต่ออีกจักอาทิตย์หนึ่งหั่นน่ะ
ฮะ
อืม
ใช่เพราะว่าซอนจะเข้าโรงเรียนแล้ว
จันจะเข้าโรงเรียน
เอาเพิ่นสิเข้าโรงเรียนแล้ว
สรุปเธอเรียนภาษาไทยหรือเรียนภาษาลาว
ปนกัน
ปนกัน อืม
แม่นติ เธอเรียนเองเหรอ
มันไม่แม่นตำมะเขือนะจะไปปนกัน
สมพอเจ้าจังเว้าบ่เก่งอืม
แม่นบ่ เจ้าเรียนเองหรือเจ้าเรียนโรงเรียนสอน
เขาบ่ได้สอน
เรียนเอง
เรียนเอง
แต่ว่าส่วนใหญ่หลายผู้หลายคนว่า
ภาษาไทยฉันเรียนเอง
หลายคนว่าเอออยู่ลาวเขาสอนภาษาไทยบ่เด็กน้อย หรือว่าคนลาวเขาเจ้าคือเว้าภาษาไทยเป็น มันบ่ได้เรียนพี่น้องส่วนใหญ่เนี่ยสื่อหลักๆน่ะมันมาจากไทยคือสื่อเนาะว่าจะเป็นโทรศัพท์ว่าจะเป็นทีวี วิทยุนู่นนี่นั่น
แม่
หรือว่าของใส่ของกินทั่วไป มันจะมีภาษาไทยหมดทั้งนั้นเนาะหรือว่าตามสื่อต่างๆ มันจะเป็นไทยหมด
แม้แต่ละครน่ะ
เขาละเว่าเป็นที่เขาเนาะ
80-90% แม้กระทั่งเบิ่งหนังเบิ่งละครเนาะมันก็เลย
เว้าเป็น
จดจำจากตรงนั้นทั้งๆที่บ่ได้เรียน แต่ว่าภาษาที่ได้เรียนคือภาษาลาวแต่ว่าอ่านออกเขียนบ่ได้ เออ อันนี้คือบ่ได้ว่าพาดพิงพี่น้องเนาะคือภาษาไทยบ่ได้เรียน แต่มันมันเห็นซุมื้ออะมันอยู่กับสื่อโทรศัพท์กับมีหลักๆก็มีแต่ภาษาไทยอะ
บ่ว่าสิเป็นหนังเป็นเพลงบ่น่ะเนาะ
อืม คืออันเบ้าหมีเองนี่ก็บ่ได้เรียนพี่น้อง ถ้าคนน่ะเรียนจบอ่ามต้นหรือมปลายเนี่ย ถ้าเป็นภาษาลาวเบิดแล้วภาษาไทยก็คือสามารถอ่านออกเขียนได้เบิดเนาะ
เราน่ะอ่านได้ หากเราเขียนบ่เป็นภาษาไทย แต่คันพิมพ์ในโทรศัพท์นี่ได้อยู่
แต่บ่มี มันอาศัยแบบความชินเคย จากอ่าหนังสือหรือว่าที่เราเห็นตามสื่อต่างๆ ภาษาไทยเนาะแต่บ่มีกับภาษาไทยก็อ่านเป็นเขียนได้อยู่
ชั่วโมงแล้วครับ
เนาะ
พอไปหาน้ำแข็งมาปั่นไปแล้ว
คือน้องทำนี่ก็เว้าภาษาไทยก็อาจสิได้อยู่บางประโยคบางคำแต่ก็
เออกระเป๋า
หากเขียน
อันนั้น
ยัง
บ่ได้
อยู่แต่ว่าสิเขียนบ่เป็นเนาะ
เอา น้ำแข็งมาปั่น
อันนี้แหละ
ต้มไว้เลยต้มในนั้น
นี่แบบป้านี่ สานสวิงขายอย่างเดียว
อืมเอ็นจันมันมีเวลา
เจ้าขายจักด่างปะ
อายายมา เจ้าเฮียนจบปใด
ต่อปีหนึ่ง
บ่สิ
ปสี่จะอ่านเป็นอยู่
เออ
อ่านเป็นแต่ชื่อ
อ่านบ่เป็น
แม่นติปะ อ่านภาษาลาวนี่ได้อ่านได้อยู่
ก็พอได้ก็บ่ได้
เราอ่านเป็นแต่ชื่อพญายเลิศ
บางคำ
ได้ข่าวว่าตอนสมัยแต่กี้นะอันลุงเลินอัน เขียนจดหมายไปหากาให้โมอ่านให้บ่แม่นบ่
แม่นบ่
อันนั้นเรื่องจริง
แม่น
แม่น เอาแม่นแล้ว
พี่น้องสมัยแต่กี้น่ะมันบ่มีโทรศัพท์พี่น้องแบบว่า
มันมันบ่ได้เนาะ
เอาสิเขียนหาผู้บ่าวผู้สาวก็เขียนจดหมายแล้วก็ส่งไปเนาะแต่แล้วเราก็อ่านบ่เป็นแล้วจบป .4 ก็ยังอ่านบ่ได้ดอกเนาะ
มันก็ จบก็คือตะกี้น่ะมันจักจบแบบใดเนาะ
อันจดหมายก็เอาไปให้หมู่อ่านให้ฟังเออผู้บ่าวเขียนหาก็ดี
จบปุ๊บปะเนาะ
แม่น
แต่ว่าลุงเลินแล้วก็เขียนป .1 เนี่ยเนาะแม่
บ่เป็นไป
ปหนึ่งก็บ่บ่เป็นฉะนั้นเราไปเป็นอยู่ทหารแล้วเว้านะ
แต่ว่าลุงเลินนี่เฮียนปหนึ่งแต่ว่าอ่านได้เขียนมาเป็นแต่ลุงเลินน่ะ
หานไปเฮียน
ลักๆเบิ่ง
ไปเป็นทหาร แล้วเป็นทหารจากปียาย
มันเอาสามสอบก่อนบ่เอาฮอดสี่ดอก
ไม่ชาม
สี่บ่
มันมื้ออื่นเช้าจัง
บางที
สามสี่ปีนั่นแหละ
สี่ปีแล้วเหรอ
มันบ่แน่นอน
แล้วก็เลยแบบ
ไปไปเฮียนอยู่พุ่นเด้
อะไรก็สิ
แล้วก็เลยไปเรียนจากเอ่ออยวนในค่ายทหารเนาะแล้วก็ซูเมอร์นี่ก็อ่านได้เขียนเป็นเนาะ
เรียนอยู่ เราเป็นกว่าเฮาอีก
เอาเริ่มผิดทาง
แต่เราเป็นทหารบ่แม่นว่าเราถูกเกณฑ์ในพี่น้อง
เออ
เออเป็น
ทั้งๆที่อายุก็น้อยกว่าหมู่
เจ้าอัน
อ่าหมู่ในบ้านนี่รุ่นใหญ่เขาเจ้าน่ะ เขาเกณฑ์ไปทหาร แล้วก็เลยอาสาอยากไปน้ำเขาทั้งๆที่อายุก็บ่ฮอดก็เลยไปน้ำเขาเนาะอืมจนจบ ลุงเลินน่ะ
ไปอยู่พุ่นแหละ
อืม
อืม
เราเคยเป็น
ภูเขา
แล้วจังมา
ทหารเก่า
ภูเขาควาย
ไปอยู่ทั้งเหนือพุ่น
โถ่
ทางเวียง
น่ะ
อันนี้ทำภูเขาควายบอดคอน
ทางเรียง
อืม
ทำเล็กไหลอันนี้
ไปอยู่ทางนั้น
เนาะเรื่องราวแต่กี้นะโอ้
ภูเขาควายทำเล็กไหล
ซับซ้อนมากเลย
คือคนในบ้านนี่ก็หลายคนที่บ่ได้เรียนหนังสือเนาะยายรวยนี่ก็บ่ได้เรียนหนังสือยายบุญนี่ก็บ่ได้เรียนหนังสือเนาะ
เออสมมุติเราบ่ได้เรียนเลยเนาะ
ก็เลยบ่ได้เป็นหนังสือ
เขาเป็นยามวัดเสาร์กับยามฝนตก
อันละจ้า จบข่าวมื้อนี้ทุกคน
ส่วนใหญ่บ้านเฮาก็บ่ค่อยอยากเรียนหนังสือดอกแบบ อย่างมากก็ปห้าหรือเต็มที่ก็มต้น สูงสุดก็มปลายแค่นี้แหละบ่ได้เรียนสูง
แล้วเขาก็ ออกไปหาเงินเบิด
อืม
ฉันก็เฮ็ดนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
พ่อแม่ก็บ่เคยสนับสนุนเด้ ว่าอั่นอยากให้ลูกเรียนหนังสือหรือหาเงินให้ลูกเรียนมีแต่ว่าเออจักสิเรียนเป็นหยังออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่อืม
อืม
เนาะ
ก็แม่นความ
เนี่ย
เพราะว่าเสื้อสายก็บ่ได้มีผู้ใดเป็นเจ้าเป็นนายมีแต่
เพิ่นแหละ
เรียนหมวยเมื่อยแหละ
ออกมาทำนา
เป็นกับเห็นมุม
เป็นก็สุดท้ายก็เฮ็ดนาเนาะบ้านเรามันแบบ
หาก็บ่เห็นมุมนะ
เพราะมันบ่ค่อยกุ้มเจ้าของปานใด
มันบ่คุ้ม
โอ้ยอย่าเว้าหลายพี่น้อง อันนี้บ่มีก็บ่อยากเว้าอีกแล้ว
อย่าเว้านะเขาสิมาอุ้ม
นี่ตระกูลยายมานี่ก็เออ เป็นเจ้าเป็นนายผู้ใดบ่แม่นธรรมดา เออ เป็นตำรวจนายพลนายพัน เออ
เออปิดป่าแล้วมีพี่น้องเป็นตำรวจ
แต่อันนี้พี่น้องเนาะ ก็ซุมื้อนี่อันนี้ก็บ่ได้เว้าพาดพิงแต่ว่าเงินเดือนอยู่ลาวน่ะมันถูกเนาะแต่ว่า
มันค่าครองชีพต่ำ
อืม เรียนจบไปก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะการลูกหลานบ่มีก็หลายคนอยู่ที่เรียนจบมา
มันคุ้มกิน ออกมา
แต่ก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะสุดท้ายก็มาเฮ็ดนาเก่า แต่ว่าถ้าถามว่าเรียนมันดีบ่ก็มีความรู้อยู่แต่ว่า
ก็ดีว่าเพิ่นดี
แต่ก็
พอได้อ่านได้เขียนออกยังดี
บ่ได้มีงานเฮ็ดเนาะเพราะหลักๆแล้วอยากจะเรียนสูงเพื่อทำงานดีๆ มีเงินใช้เนาะแต่บ่มีงาน
แต่เงินเดือนมันบ่ค่อยกุ้ม
เงินเดือนก็ถูกแล้วก็บ่มีงานรองรับ
จักโมง
เรียนจบมาก็บ่มีงาน
ถามแต่มุมก็เป็นเรื่องยาก
เงินเดือนถูกๆเนาะ
สองโมงจะครึ่งแล้ว
เงินเดือน4-5,000ถือว่าแพงสุดแล้ว
หั้นแหละพี่น้องอย่าเว้าหลายนะคะเว้าบ่อยากได้ปานใด
ไปทางไปก็มันปั่นแล้วแล้ว
นี่ยายมาแล้วก็กลัวสิไปได้บ้านหลังหนึ่ง
แต้ม
ทำมานั้นมันหยาจากดำจากมือ
ได้รถขี่แล้วก็ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจักแม่นจักปีเนาะ
เออป้าจะไปเฮ็ดอยู่งานอยู่ไทยจักปี
อืม ที่มาอยู่น้ำลุงเลินนี่ไปจักปีสามปี
สามปี
แต่ว่าลุงเลินนี่ไปตั้ง
ปีที่สามนั่น
ไปไทยเนี่ย
สามหรือสี
อยากเลยเด้
ตั้งแต่
่สามสี่ปีกันเดียว
สาม
สามปี
นั่นแหละจ้า
ไปสามปีก็ได้บ้านหลังเดียวนั่นล่ะ
อืม
ก็ยังดีอยู่
พอได้อยู่
ก็ได้อยู่
เนาะเพราะว่าเราไปตอน
มันติดแล้ว
อายุหลายแล้วเดะ
ลุงเลินน่ะเราไปตั้งแต่เรา
ลุงลุงกับ
อย่าไป
ยังน้อยพุ่นเด้
เราบ่ได้อยากไปเนาะทางนี้
ป้าอยากไป สิได้ขออนุญาตลาละเด้อพี่น้องเนาะขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะคุณหนูแจ่มยังไม่กลับเห็นอีกหลายวัน
คอยผู้อยากอยู่หรือบ่ได้อยู่ไปได้อยู่สองปีปีที่สองเดนมา
เดี๋ยวสิพานางลงไปหลกหญ้า
ค่ะ ไปแล้วสบายดี เดี๋ยวสิพาน้องไปหาเฮ็ดกิจกรรมอะไรดีนี่
สบายดี มาติดตามคุณหนูพี่น้องว่าสิกลับบ่กลับ
คุณหนูต่อไป